อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้ครูมีกับครูยอจะชวนเด็กๆมาท่องคำศัพท์ภาษาอาหรับกันนะคะ ซึ่งคำศัพท์นี้จะมีอยู่ในหนังสือฝึกเขียนอักษรอาหรับ คำศัพท์วันนี้มีทั้งหมด ห้า คำศัพท์นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาท่องพร้อมๆกันค่ะ หนึ่ง อัรนาบุน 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 แปลว่ากระต่ายค่ะ สอง บัตตุน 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 แปลว่าเป็ดค่ะ สาม ติมซาฮุน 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 แปลว่าจระเข้ค่ะ สี่ ซุบานุน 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 แปลว่างูค่ะ ห้า จามูซุน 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 แปลว่าควายค่ะ เด็กๆสามารถที่จะเลือกคำศัพท์ไหนก็ได้มาสามคำศัพท์ อัดคลิปวิดีโอส่งคุณครูใต้โน้ตที่คุณครูสร้างไว้นะคะ วันนี้คุณครูขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเด็กๆ วัสสลามค่ะ